ไก่หรือไข่อะไรเกิดก่อนกัน นี่เป็นคำถามสุดคลาสสิกที่มักมีการถกเถียงกันมาอย่างยาวนาน จึงทำให้ในเบื้องต้นมีผู้คนต่างออกมาสนับสนุนแบ่งแยกกันเป็นสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งเชื่อว่าไข่นั้นย่อมเกิดก่อน เพราะถ้าไม่มีไข่แล้วไก่ทั้งหลายจะเกิดขึ้นมาได้อย่างไร ส่วนอีกฝั่งหนึ่งมองว่าไก่ควรจะเกิดก่อน เพราะไม่อย่างนั้นไข่จะมาจากที่ไหน ในอีกทางหนึ่ง ไก่และไข่จึงเป็นเหมือนกับคำเปรียบเทียบ เพื่อให้เข้าใจถึงสถานการณ์อะไรบางอย่างที่ไม่ชัดเจนของจุดกำเนิด และอาจมีความเป็นไปได้ทั้งสองทาง สถานการณ์เช่นนี้จึงยากแก่การจัดลำดับว่าตกลงแล้วอะไรมาก่อนหรืออะไรมาหลัง ปัญหาคำตอบในคำถามของจุดกำเนิดเช่นนี้ มีมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้ว อริสโตเติลเคยเขียนอธิบายเอาไว้ในช่วงศตวรรษที่ 4 ก่อนคริสต์ศักราชว่า ลำดับใดๆที่ไม่มีที่สิ้นสุดจะไม่มีจุดกำเนิดที่แท้จริง จนมาถึงในช่วงปลายศตวรรษที่ 16 คำถามที่เป็นที่รู้จักกันดีจึงได้รับพิจารณาให้เป็นข้อยุติในโลกของคริสเตียน โดยอิงจากเรื่องราวต้นกำเนิดในพระคัมภีร์ ในคำอธิบายแห่งการสร้างสรรค์สิ่งมีชีวิต จะอนุญาตให้มีไก่ตัวแรกกำเนิดออกมาได้ โดยไม่จำเป็นต้องออกมาจากไข่ แม้โดยปกติแล้วไก่และไข่มักถูกหยิบยกขึ้นมาเป็นตัวอย่างในเชิงเปรียบเปรยในชีวิตประจำวัน แต่หากเรามาลองค้นหาคำตอบในเชิงวิวัฒนาการทางชีววิทยาตามหลักของดาร์วินแล้วจะพบว่าสปีชีส์ของสิ่งมีชีวิตนั้นมีการเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา และหากสืบย้อนหลังไปเรื่อยๆ ก็จะได้คำตอบว่าไก่นั้นมีบรรพบุรุษที่ไม่ใช่ไก่ หากคำถามโดยทั่วไปกล่าวถึงว่าไข่นั้นกำเนิดขึ้นมาก่อนหรือไม่ เราก็ต้องย้อนกลับไปศึกษาว่าไข่ใบแรกๆของโลกนั้นเกิดขึ้นเมื่อไหร่ จากงานศึกษาก็พบว่าไข่ที่เป็นเปลือกแข็งแล้วสามารถวางบนบกได้แทนที่จะวางในน้ำเหมือนปลาหรือสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำบางชนิดนั้นปรากฏขึ้นครั้งแรกเมื่อราว 312 ล้านปีก่อน ในขณะที่ไก่นั้นเป็นลูกหลานของไก่ป่าและน่าจะถือกำเนิดขึ้นมาแล้วไม่ต่ำกว่า 8,000 ปี ดังนั้นหากคำถามกล่าวถึงไข่โดยเฉพาะคำตอบที่ได้ก็จะเป็นไข่ หากเราเล็งพิจารณาว่าไก่นั้นมาก่อน เราก็จะพบว่ากระบวนการเกิดไก่นั้นค่อนข้างซับซ้อน และเกิดขึ้นมาจากการผสมข้ามสายพันธุ์กันมาอย่างยาวนาน และยังมีสัตว์ป่าปีกอีกหลายสปีชีส์ที่ยังชวนทำให้เข้าใจได้ยากอยู่ ในอีกทางหนึ่งเราไม่ควรลืมในเรื่องของการกลายพันธุ์ด้วย เช่นการกลายพันธุ์ของไข่ตัวแม่ หรือสเปิร์มของตัวพ่อ หรือแม้แต่การกลายพันธุ์ขณะที่ยังเป็นไซโกต ซึ่งทั้งหมดนี้มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงของสายพันธุ์ให้มีความแตกต่างไปจากเดิมทีละเล็กทีละน้อยตลอด ดังนั้นจึงตอบได้ยากเป็นอย่างมากว่าตกลงแล้วไก่ตัวแรกนั้นคือตัวไหน และเคยเกิดขึ้นเมื่อไหร่ โดยนักฟิสิกส์ดาราศาสตร์นีล เดอะเกรส ไทสันเคยพูดถึงประเด็นนี้เอาไว้ประมาณว่าหากเรามาพิจารณาถึงคำถามกันอย่างจริงจังว่าอะไรมาก่อนกันระหว่างไก่หรือไข่เราก็จะพบว่าไข่นั้นถูกวางโดยนกมาก่อนแล้วไม่ใช่ไก่ ไข่ใบแรก ไข่นั้นพบเห็นได้โดยทั่วไปในอาณาจักรของสัตว์ ในทางเทคนิคแล้วไข่เป็นเพียงเปลือกหุ้มที่ภายในนั้นมีตัวอ่อนที่สามารถเจริญเติบโตและอยู่รอดได้ด้วยตัวของมันเอง แต่หากเรามาดูประเภทของไข่นกที่รู้จักกันดีในปัจจุบันเราจะพบว่าสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นครั้งแรกพร้อมกับวิวัฒนาการของถุงน้ำคร่ำโดยสัตว์ส่วนใหญ่ในขณะนั้นอาศัยอยู่ในน้ำและวางไข่ในบ่อในสภาพแวดล้อมที่เปียกชื้นเพราะป้องกันไม่ให้ไข่แห้ง เมื่อถึงจุดหนึ่งไข่จึงเริ่มวิวัฒนาการไปจนมีเมมเบรนหรือเยื่อหุ้มพิเศษ3ชั้นเกิดขึ้นภายในได้แก่ คอเรียน แอมเนียน และแอลเลนทอยส์ โดยแต่ละเมมเบรนจะมีหน้าที่แตกต่างกันเล็กน้อยแต่การเพิ่มขึ้นมาของชั้นพิเศษเหล่านี้ได้ช่วยทำให้ชีวิตอยู่รอดได้ภายในสภาพแวดล้อมแบบปิดที่ตัวอ่อนสามารถได้รับสารอาหารที่เก็บไว้และหายใจได้รวมทั้งขับถ่ายของเสียโดยไม่จำเป็นต้องใช้สภาพแวดล้อมทางน้ำภายนอกเข้ามาเกี่ยวพันด้วยเลย โดยของเหลวพิเศษที่ห่อหุ้มอยู่ในแอมเนียนบวกกับเปลือกนอกที่แข็งแกร่งนี้จึงทำให้ไข่ได้รับการปกป้องเป็นพิเศษดังนั้นการจะสืบหาไข่ใบแรกนักวิทยาศาสตร์จึงจำเป็นต้องออกค้นหาหลักฐานของไข่น้ำคร่ำให้พบ โดยไข่น้ำคร่ำนั้นเป็นลักษณะเด่นโดยทั่วไป ในสัตว์ที่มีถุงน้ำคร่ำในกลุ่มของเททราพอดและสัตว์มีกระดูกสันหลังอันประกอบไปด้วยสัตว์เลื้อยคลาน นก และสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม โดยสัตว์ชนิดแอมนิโอสที่มีถุงน้ำคร่ำมักจะวางไข่ของตัวเองบนบกหรือไม่ก็เก็บไข่ที่ปฏิสนธิเอาไว้อยู่ภายในตัวแม่ อย่างไรก็ตามนักวิทยาศาสตร์ก็ยังไม่แน่ใจว่าจุดเริ่มต้นจริงๆของการกำเนิดไข่นั้นเกิดขึ้นเมื่อไหร่เพราะเยื่อหุ้มไข่ส่วนใหญ่ไม่ได้อยู่ในรูปแบบของฟอสซิลที่สมบูรณ์นักดังนั้นนักวิทยาศาสตร์จึงไม่กระจ่างว่าไข่น้ำคร่ำถูกพัฒนาการขึ้นเมื่อไหร่หรืออย่างไร แต่จากการประเมินถึงความเป็นไปได้ที่สุดก็คือบรรพบุรุษร่วมกันสุดท้ายของเททราพอดหรือสัตว์สี่ขาที่มีกระดูกสันหลังและแอมนิโอตสัตว์สี่ขาที่มีกระดูกสันหลังและวางไข่โดยชั้นพิเศษเยื่อหุ้มพิเศษต่างๆอาจมีชีวิตอยู่ในช่วงระหว่าง 370 ถึง 340 ล้านปีก่อน ในขณะที่แหล่งข้อมูลที่ใกล้เคียงที่สุดที่แสดงให้เห็นถึงการมีอยู่ของชีวิตสายพันธุ์ที่มีถุงน้ำคร่ำนั้นเกิดขึ้นเมื่อราว 312 ล้านปีก่อน ดังนั้นแล้วเราจึงสรุปได้ว่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม สัตว์เลื้อยคลานและนก พวกเราล้วนแล้วแต่เป็นลูกหลานของแอมนิโอสทั้งสิ้น ไก่ตัวแรก ไก่ตัวแรกๆที่ปรากฏนั้นเป็นผลมาจากการกลายพันธุ์ของพันธุกรรมของเซลล์ไข่ตัวแม่หรือสเปิร์มของตัวพ่อหรือการกลายพันธุ์ขณะกำลังแบ่งเซลล์ ซึ่งตัวพ่อและตัวแม่ในก่อนหน้านั้นจะมีรูปร่างลักษณะที่คล้ายกับไก่ที่เรียกว่าโปรโตไก่ นั่นหมายความว่าในช่วงเวลาหนึ่งโปรโตไก่ทั้งสองได้ผสมผสาน DNA เข้าไว้ด้วยกันจนให้กำเนิดไก่ตัวแรกออกมาซึ่งการกลายพันธุ์ทางพันธุกรรมดังกล่าวสามารถเกิดขึ้นได้ในเซลล์เริ่มต้นจนนำไปสู่การคัดลอกตัวเองไปยังส่วนอื่นของร่างกายก่อนที่จะกลายเป็นตัวอ่อนของไก่ในท้ายที่สุดเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วอะไรคือผลลัพธ์ที่แท้จริงที่ไปทำให้เกิดไก่ตัวแรกขึ้น จึงทำให้เกิดคำถามขึ้นมาใหม่ว่าแล้วใครที่เป็นพ่อและแม่ของไก่ตัวแรกที่พ่อและแม่ของมันไม่ใช่ไก่ เพื่อเข้าใจในเรื่องนี้นักวิทยาศาสตร์จึงสืบสาวเรื่องราวจนไปพบว่ามีความเป็นไปได้สูงที่ The Red Jungle Fowl หรือชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Gallus gallus อันเป็นที่รู้จักกันในชื่อนกป่าสีแดงหรือไก่ป่านั้นน่าจะเป็นต้นตระกูลของไก่ตัวแรก โดยไก่ป่ามีถิ่นกำเนิดอยู่ในหลายประเทศในแถบตะวันออกเฉียงใต้ ได้แก่ อินเดีย จีนทางตอนใต้ มาเลเซีย สิงคโปร์ และอินโดนีเซีย นักวิทยาศาสตร์คิดว่าไก่ป่าได้ถูกนำมาเลี้ยงโดยมนุษย์ที่อาศัยอยู่ในทวีปเอเชีย หลังจากนั้นจึงได้รับความนิยมอย่างกว้างขวาง เนื่องจากเป็นสัตว์ที่มีความก้าวร้าวน้อย และให้ผลผลิตของเนื้อและไข่อันแสนอร่อยอย่างที่เรารู้จักกันในทุกวันนี้ จากหลักฐานทางประวัติศาสตร์ก็พบว่าไก่ป่าถูกนำมาเลี้ยงครั้งแรกเมื่อราว 10,000 ปีก่อน ในขณะที่ผลจากการวิเคราะห์ทาง DNA และการจำลองทางคณิตศาสตร์กลับชี้เห็นว่าไก่นั้นมีความแตกต่างและแยกตัวออกมาจากไก่ป่ามานานกว่า 58,000 ปีแล้ว ดังนั้นหากเราย้อนกลับไปที่คำถามเดิมของเรา ว่าไก่หรือไข่อะไรมาก่อน และมาร้อยเรียงตามลำดับจากข้อมูลที่ได้นำเสนอไปข้างต้นก็จะพบว่าไข่ใบแรกๆนั้นถือกำเนิดขึ้นมาอย่างช้าสุดเมื่อราว 340 ล้านปีที่แล้ว ในขณะที่ไก่ตัวแรกๆนั้นวิวัฒนาการขึ้นมาเมื่อประมาณ 58,000 ปีที่แล้ว สรุปแล้วจึงได้ว่าไข่ย่อมมาก่อนไก่นั่นเองไข่ไก่ใบแรก แต่เดี๋ยวก่อนไม่ได้มีนักวิทยาศาสตร์อ้างว่าไก่นั้นมาก่อนหรือ จากที่มาของคำกล่าวอ้างนี้มาจากงานศึกษาวิจัยของนักวิทยาศาสตร์ที่กำลังศึกษาเกี่ยวกับองค์ประกอบของเปลือกไข่ไก่ และพบว่าเปลือกไข่ไก่ส่วนใหญ่ทำมาจากแคลเซียมคาร์บอเนตซึ่งมีแต่แม่ไก่เท่านั้นที่จะสามารถสร้างมันขึ้นมาได้ การสร้างเปลือกไข่ไก่นั้น แคลเซียมจำเป็นต้องแปลงให้อยู่ในรูปแบบของผลึกแคลเซียมคาร์บอเนต และแม่ไก่จำเป็นต้องอาศัยโปรตีนเฉพาะเพื่อมาช่วยเกิดกระบวนการนี้ นั่นก็คือโปรตีนที่เรียกว่าโอโวไคลดิน 17 หรือเรียกสั้นว่า OC17 ซึ่งสามารถพบได้เฉพาะในรังไข่ของไก่เท่านั้น จากงานศึกษานี้จึงนำไปสู่การนำเสนอว่าไก่จึงต้องมาก่อนไข่ไก่ เนื่องจากหากปราศจากโปรตีน OC17 แล้ว ไข่ไก่ก็จะไม่สามารถก่อตัวขึ้นมาได้ และจากการร่ายยาวมาทั้งหมดนี้ เราควรจะได้ข้อสรุปของปัญหาโลกแตกนี้ได้แล้วหรือยัง ว่าไข่หรือไก่อะไรมาก่อนกัน ซึ่งถ้าจะให้สรุปเป็นคำตอบแบบม้วนเดียวจบก็จะได้ว่า ไข่นั้นมาก่อนไก่อย่างแน่นอน แต่ไข่ที่ว่านั่นไม่ใช่ไข่ไก่